คลิปนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ใน mod Eternal ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้เล่นใน mod Eternal กันถึง ห้าสิบ วันกันแล้ว แต่มันก็มีปัญหาแหละครับ นั่นก็คือไฟล์เกมเนี่ยมันก็เสีย และ save เกมที่ผมเนี่ย save ไว้ มันก็หายไปหมดเลย มันก็ทำให้ในคลิปนี้ ผมก็จะมาเล่นใน mod Eternal และก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ทั้งหมดเลย โอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ไปลุยกันเลยละฮะ มีอะไรจะนำเนอในตอนนี้ Dzee ของเราก็มีบริการต่างๆมากมายเลย ซึ่งถ้าใครต้องการซื้อไก่ตัน หรือบริการต่างๆใน Roblox ก็สามารถดูได้ที่ Dc Store และใครต้องการเติมเกมออนไลน์ และบริการแอปพรีเมียมก็สามารถดูได้ที่ Dc Play ส่วนถ้าใครอยากได้โมเดลและพวงกุญแจสวยๆ ก็ดูได้ที่ Shopee ของ Dzee กันเลย ฝากติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ ลิงก์อยู่ที่ top comment เลย เราเนี่ยก็ได้โผล่มายังโลกของไดโนเสาร์ที่มันมีแย้ยักษ์ต่างๆ มากมาย และดูเหมือนว่าการโผล่มาในรอบนี้ เราก็ได้โผล่มาที่เกาะเกาะหนึ่งและที่เกาะเกาะนี้ผมเนี่ยก็ไม่รู้เลย ว่าเราจะเจอกับอะไรยังไงบ้าง มันก็ทำให้เราเนี่ยต้องรีบฟาร์ม แล้วก็รีบเก็บเสบียงเก็บของ จากนั้นเราก็จัดการอัพ engram ต่างๆ เพื่อเรียนรู้ของต่างๆ ในการสร้างแบบแรกเริ่มแหละฮะ เริ่มมาเราก็ต้องหาหินกันก่อนนะฮะ มาหาหิน เก็บให้หมดแถวๆนี้มีอะไรเก็บให้หมด ซึ่งทีแรกผมก็ไม่ได้รู้นะครับว่าเรานั้นอยู่ไหน เพราะว่าผมนั้นจัดการซูมในจุดที่เราเกิดอย่างนี้แหละครับ ซึ่งหลายๆซีรีส์ที่ผ่านมาผมก็ได้เกิดในจุดจุดแรกนะครับ แต่ในรอบนี้ผมก็เลือกแบบมั่วๆเลย และผมก็เพิ่งมารู้ทีหลังแล้ว ว่าในตอนนี้เราก็อยู่ในเกาะแหละครับท่านผู้ชม พี่บ่าวอยู่ในเกาะนี่ไอ้น้องเอออ้าวเฮ้ย เราอยู่ในเกาะเลยนี่เกาะนี้มีอะไรบ้างไงตื่นมาก็อยู่ในเกาะเลย มีผีเสื้ออะไรวะเนี่ยแมลงวันเหรอ ซึ่งเมื่ออยู่ในเกาะแบบนี้แล้วผมก็คิดว่าในซีรีส์นี้ผมก็ขออยู่ในเกาะนี้ก็แล้วกัน หมายถึงการสร้างอาณาจักรนะครับอยู่ในเกาะ ส่วนการล่าสัตว์อะไรต่างๆ มันก็ต้องออกนอกเกาะอยู่แล้ว ถ้าอยู่เพียงแค่ในเกาะเราก็หาสัตว์จับแบบหนุกๆหนานๆไม่ได้แน่นอน จากนั้นพี่แกก็ได้ฟาร์มฟาร์มกันต่อไป แต่แล้วในตอนเย็นของวันนั้น เราก็ได้มาเจอเข้ากับเจ้ามารผจญแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ตัวอะไร โอ้โห โอ้โห มาเป็นทีมงาน มาเป็นทีมงานเลย สู้ กูสู้นะเว้ย กูสู้นะเว้ย เลือดมึงเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห กูตาย กูตายแน่ กูตาย โอ้โห ซึ่งบอบเนี่ยก็จัดการสู้แบบนั้นอยู่ทั้งคืนนะครับ โดยที่ในตอนนี้ผมก็ไม่ได้อัพเวลอะไรมากมาย แถม damage ของเรามันก็น้อยด้วย และกว่าจะหนีพวกมันรอดมาได้ ก็ปาไปถึงช่วงเช้ากันเลยทีเดียว เหนื่อยแรงนี่ครับ และผมก็คิดว่าเราเนี่ยก็น่าจะต้องอัพ damage อะไรต่างๆเพิ่มเข้าไป เพราะสัตว์ต่างๆ ขนาดตัวเล็กเนี่ยเราก็ยังสู้ไม่ได้เลย ขออัพ damage แล้วก็ speed ก็แล้วกันนะครับจากนั้นพี่แกก็ได้ฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ และก็ได้หาของเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตกันต่อไป และดูเหมือนว่าในตอนนี้สัตว์ต่างๆ ในเกาะมันก็เริ่มที่จะโผล่มาแล้วนะครับ แต่ในตอนนี้เราก็ไม่ค่อยกล้าที่จะไปตบสัตว์ตัวไหน เพราะว่าถ้าเราตบผิดแล้วก็เจอสัตว์มดเข้าไป เราอาจจะซิเบงคางคอกจิ้งจอกไม่รับเหยียบเลยแหละครับพี่น้อง เราไม่กล้าไปตบตัวไหนเลยนะเพราะว่ามันอาจจะฆ่าเราก็เป็นได้นะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีกล้องส่องสัตว์เลยคริสตัลอยู่ไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอดีนะและหลังจากที่ผมสำรวจเกาะนี้ทั้งเกาะแล้วมันก็เป็นเกาะใหญ่ใช้ได้นะครับแต่ที่เกาะนี้มันก็ไม่มีคริสตัลที่เป็นส่วนประกอบในการทำกล้องส่องสัตว์ของเราแต่แล้วในตอนนั้นเองเราก็ได้มาเจอเข้ากับเจ้าแย้บินได้แล้วเว้ยซึ่งในตอนนั้นเองผมก็ได้คาโบล่าแล้วก็ไม้กระบองกันแล้วเราก็เลยจัดการจับมันด้วยโบล่าแล้วก็ทุบกระหน่ำซัมเมอร์เซลในนี้ ตบโอเค ขอเลย มาแดกเอ่อแดกเนื้อใช่ป่ะมึงขอตัวบินได้สักตัวก่อนนะฮะเราจะบินไปหาพวกคริสตัลกันฝั่งนู้นมีอะไรบ้างวะเนี่ยนั่นไง ฝั่งนู้นมี T-Rex น่า hello T-Rex อยู่ไกลเชียจากนั้นผมก็จัดการสร้างกองไฟขึ้นมานะครับเพื่อที่เราจะย่างเนื้อเพราะว่าในตอนนี้ผมก็ไม่มีอาหารกินเลยแต่ในตอนนั้นท้องของเรามันก็ดังจอกๆขึ้นมาด้วยแต่เมื่อได้กองไฟมาแล้วปัญหาอีกอย่างก็คือผมก็ไม่มีเนื้ออยู่ในตัวเลยแม้แต่ชิ้นเดียวมันก็ทำให้เราเนี่ยต้องข้ามกลับไปยังเกาะเดิมเพื่อที่เราเนี่ยจะหาเนื้อจากพวกนกเป็ดน้ำล่ะครับจะได้เนื้อมาสักอันไหมนี่ เราต้องออกไปล่าเนื้อกันก่อนเพราะตอนนี้ไม่มีเนื้อ มีไฟแล้วแต่ไม่มีเนื้อเลยต้นอะไรวะเนี่ยแถวนี้มีอะไรให้กินบ้าง ข้าหน่อยดีซึ่งนี้ซึ่งหน่อยก็ยังดีนะเห็นมาแต่ไกลมันคือแรปซาเตอร์ใช่ไหมเนี่ย อันแน่ ชิบหายวิ่ง วิ่ง โอ้ตามตามกูมาเลยโอ้ โอ้ยโอ้ยเออดีว่าเลือดน้อย <laughs> น่าจะไม่เท่าไหร่ โอเค เพิ่ม damage สักนิด speed สักหน่อย skill สักหน่อยหนึ่งด้วยและหลังจากที่เรากินเนื้อกันเสร็จแล้วนั้นผมก็ได้ฟันไม้ฟันอะไรแถวๆนั้นกันแหละครับเพื่อที่เรานั้นจะฟาร์มของและผมก็คิดว่ามันก็น่าจะได้เวลาแล้วที่เรานั้นจะต้องเริ่มสร้างบ้านหรือว่าสร้างฐานทัพของเรากันนั่นเองและผมนั้นก็อยากที่จะสร้างมันยื่นเข้าไปในน้ำแหละครับเพราะว่าถ้าเรามีน้ำเลยก็การป้องกันของเรามันก็ดีขึ้นมานิดนึงเพราะสัตว์ต่างๆมันไม่ค่อยที่จะลงน้ำอะไรอย่างนี้ มันได้เวลาที่เราต้องสร้างรากฐานกันแล้วนะ ตัวไรนั้น สล็อตเออโอ้โหมันมัน ตัวอะไรเนี่ยสล็อตใช่นะสล็อตสล็อตยุคไดโนเสาร์โอ้ดีว่ามันไม่โจมตีเราเอาจริงๆมันน่ากลัวใช้ได้นะเนี่ยใน save ก่อนนี่เราอยู่ฝั่งโน้นเลยนะเทรอบนี้เราอยู่ฝั่งนี้ก็แล้วกันนะเราจะสร้างสะพานไป <laughs> ผมเนี่ยก็ได้สร้างโต๊ะ craft mod โอโซเอาไว้แล้วก็จัดการสร้างฐานบ้านของเราเอาไว้เลยและหลังจากนั้นผมก็ได้กลับไปฟาร์มกันต่อแล้วครับซึ่งต้นไม้บนเกาะนี้มันก็มีเยอะอยู่พอใช้ได้ซึ่งมันก็เหมือนเป็นต้นมะพร้าวผสมกับต้นปาล์มอะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่แล้วในขณะที่เรากำลังฟาร์มอย่างเพลินๆนั้นมันก็มี bug บางอย่างโผล่มาแหละครับมึง bug ก็พอนะอย่าเกมพังเหมือนรอบที่แล้วขี้เกียจเล่นใหม่ เฮ้ย เดี๋ยวมัน bug อะไรวะเนี่ยเอา <laughs> ใบไม้หายหมดเลยเมื่อกี้อะ นั่นไง อะไรอะบั๊กแดกแล้ว ฮะเน่ <laughs> เออว่ะบักเด็ก อะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้หายหายหายหมดเลย <laughs> เกมอย่าพังก็บอนะรอบที่แล้วพังไปแล้วรอบหนึ่งนะครับขี้เกียจเล่นใหม่อยู่เนาะและหลังจากที่เรารอให้ mod ออโซ่ของเราฟาร์มฐานบ้านกันแล้วนั้นพี่แกก็จัดการเอาฐานบ้านมาต่อเป็นสะพานยื่นลงไปในทะเลเพื่อที่เราจะสร้างบ้านยื่นเข้าไปในทะเลอย่างที่เราวางแผนเอาไว้ล่ะครับและผมก็จัดการสร้างแบบนี้กันอยู่สักพักใหญ่ๆกันและมันก็เสร็จไปในช่วงเย็นของวันนั้นกันเลยจากนั้นเราก็ได้ craft เตาหลอมเพิ่มเข้าไปเพื่อที่เรานั้นจะเริ่มหลอมเหล็กกันแล้วเพราะว่าในตอนนี้เรานั้นต้องการขวานเหล็กแล้วก็ pickaxe เหล็กมากเพื่อที่ใช้ในการหาของในต่อต่อไปล่ะครับเรียบร้อยเตาหลอมเหล็กของเราก็เสร็จสิ้นไปนะครับที่เหลือก็น่าจะต้องรีบฟาร์มรีบอะไรก่อนนะครับที่ผมสร้างยื่นไปในน้ำแบบนี้ก็เพราะว่ากลัวว่าจะมีแย้มากัดตูดเรานั่นเองนะแล้วก็เดี๋ยวสร้างเพิ่มด้วยนะแล้วก็บันไดบันไดนี้ต้องเพิ่มด้วยนิดนึงนะนิดเดียวจริงๆ จากนั้นผมก็ได้ต่อเติมบ้านแล้วก็ craft เตียง craft โต๊ะที่ใช้ในการประทังชีวิตของเราเข้าไปและผมก็นึกได้นะครับว่ามันก็มีอยู่หนึ่งอย่างที่มันเป็นของ mod นี้ที่ใช้งานได้แบบโคตรดีเลยนั่นก็คือบ้านของ mod นี้นั่นเองซึ่งบ้านนี้มันก็เป็นบ้านที่ใช้ทรัพยากรน้อยมากๆและผมคิดว่าการเอามาสร้างไว้บนสะพานแบบนี้การสร้างบ้านอันนั้นมันก็น่าจะพอเหมาะพอเจาะแน่นอนไหนลองดูซิว่าอันนี้มันสามารถตั้งได้ไหมโอเคมันตั้งตรงนี้ได้นะฮันแน่ โอ้โหแต่มันเยว่ะ pick up ก่อนโอเคเอาใหม่เอาใหม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไปวางเอ่อแท่นนี้เพิ่มสักหน่อยนึงให้มันสวยงามมา แต่ตอนนี้พื้นบ้านของเรามันก็ไม่พอที่จะสร้างบ้านอันนั้นนะครับผมก็เลยต่อเติมเพิ่มเข้าไปและก็ใช้เวลาอยู่สักแป๊บหนึ่งจากนั้นบ้านของเรามันก็เสร็จสิ้นไปง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยเพราะว่าเราไม่ต้องสร้างเองทั้งหมดไงล่ะ โอเคสวยเลยนะครับวางไว้มุมนี้อ่าแน่ สวยจริง ด้านในนี้เราสามารถแบบอ่าเนี่ย มีวอลเปเปอร์ด้วย <laughs> เฮ้ดูดีนะครับตอนนี้บ้านของเราเอ่อยื่นเข้ามาในน้ำนะครับเพราะว่าถ้าอยู่บนบกกลัวตายนะครับอันตรายเกินจากนั้นเมื่อเราได้บ้านมาแล้วผมก็รีบอัปเกรดบ้านของเราให้มีอุปกรณ์ต่างๆให้ครบครันทั้งโต๊ะ craft ที่นอนแล้วก็ของต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับและผมก็พยายามเรียนรู้ของที่ใช้ในการ craft ต่อๆไปกันด้วยและอีกหนึ่งอย่างที่เราไม่ลืมนะครับนั่นก็คืออานขี่ของเจ้าเพทาโลดอนที่เราจับเอาไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองและหลังจากที่เราฟาร์มมาสักพักเราก็ได้โต๊ะ craft Smith Tree อันใหม่แล้วนี่ เตรียมการทุกอย่างก่อนนะครับทั้งเหล็กคุชนะครับ แล้วก็ของต่างๆ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเอาเจ้าเพทาโลดอนกันแต่ตอนนี้เราต้องไปหานี่นะครับพวกนี้ก่อนเฮ้ยทำไมมาบ้านผมอะ ตกใจหมดหลังจากนั้นผมก็จัดการ craft โน่ craft นี่และในที่สุดเราก็ได้ทั้งขวานและก็ pickaxe แบบเหล็กแล้วล่ะครับซึ่งมันก็จำเป็นต่อการใช้ชีวิตมากเพราะว่าทั้งสองอย่างนี้มันก็สามารถฟาร์มของได้ดีและมันก็เป็นอาวุธในการต่อสู้ได้อีกด้วยใครเข้ามากูจามขวานใส่หน้าแหละและหลังจากนั้นผมก็วิ่งกลับไปหาเจ้าเพทาโลดอนหรือว่าเจ้าแย้บินของเรานั่นเอง เจ้าแย้มีปีกฉันมาแล้วฉันจะขี่แกไปหาคริสตัลและเราก็จะได้จับคงจับของอะไรต่างๆได้สักทีมา stamina ไปเลย speed นิดนึงเราน่าจะต้องกลับไปฟาร์ม speed ก่อนนะน้ำหนักเกินไอ้มะเขือลืมอัพน้ำหนักและผมก็คิดว่าจะพาเจ้าแย้บินตัวนี้ไปหาไอ้พวกคริสตัลที่เราต้องการกันที่มันสามารถส่องสัตว์ได้แล้วนะครับแต่ก่อนที่จะไปผมก็รีบกลับมาที่บ้านเพื่อที่จะ craft costume speed ให้กับมันและมันก็จะทำให้เราบินได้เร็วขึ้นแต่ปัญหาก็คือในตอนนี้ที่บ้านของเราเนี่ยเหล็กมันก็ขาดแคลนอย่างหนักเลย ก่อนที่เราจะไปหาคริสตัลนะครับเราต้องไปหาพวกเหล็กก่อนธาตุเหล็กตอนนี้แร่เหล็กนะครับหาไม่มีที่บ้านเราไม่มี หาแป๊บแถวไหนมีวะเนี่ยและด้วยความที่เกาะของเรานั้นมันก็ใหญ่พอใช้ได้แหละครับพี่แกก็เดินบินเวียนเวียนอยู่แถวเกาะจนข้ามวันข้ามคืนเลยแต่ผมเนี่ยไม่รู้ว่าตาดีหรือตาไม่ดีเนี่ยแกแต่ตาของผมก็ไม่รู้เป็นไงเพราะผมนั้นหาเหล็กไม่เจอเลยแม้แต่ชิ้นเดียวแต่ในความโชคร้ายมันก็มีความโชคดีนั่นก็เพราะว่าเราได้มาเจอเข้ากับ obsidian เต็มเลยแหละฮะ ไม่เจอเหล็กนะครับแต่เจอ obsidian เก็บมาก่อนเลยรอไรล่ะแถมแถวนี้มันก็มีซันเฟอร์ด้วยนะฮะจากนั้นผมก็จัดการเก็บ obsidian แถวๆนั้นแล้วก็ได้วิ่งหาพวกเหล็กกันต่อไปจนในที่สุดเราก็ได้เจอเหล็กอีกเยอะแยะมากมายแถวๆนั้นเลยแหละครับโอเคในที่สุดก็เจอสักทีกว่าจะหาเจอนะครับ เหลือเชื่อว่าแถวนี้มีซันเฟอร์เยอะมากขนาดไม่ใช่อยู่แถวภูเขาไฟนะเนี่ยนี่ฮะพวกเหล็ก ได้อยู่นะครับหกเจ็ดร้อยชิ้นมันน่าจะมีเพิ่มอีกนะครับแถวนี้มีอีกไหมมีอีกไหมนี่ฮะเจอจริงด้วยนิดหน่อยก็ยังดีนะและจากนั้นเราก็ได้หาของแถวๆนั้นแล้วก็หาเหล็กกันต่อไปเหมือนเดิมจนเรานั้นได้มาเยอะแยะพอสมควรแล้วล่ะครับและหลังจากที่เราหากันจนเสร็จแล้วพี่แกก็ได้รีบกลับมาที่บ้านและผมก็ได้ craft เตาหลอมเพิ่มเข้าไปเพื่อให้มันเร่ง speed ในการหลอมเหล็กและอีกอย่างก็คือผมก็ได้ craft ตัว mod อันใหม่ซึ่งมันก็คือ mod เอ เอ และผมก็ได้ craft สิ่งที่สำคัญอีกอย่างนั่นก็คือครกตำส้มตำที่เอาไว้ใช้ตำของต่างๆและก็หาส่วนผสมนั่นเอง ได้เวลามาตำส้มตำกันอีกแล้วนี้วันวันตำแต่ส้มตำนี้ นี่ฮะมันก็คือที่บดหิน หินเราอยู่ไหนหมดแล้ววะเนี่ยโอ้ หาไม่เจอหรือเธอไม่มี หินหาย หินอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ปะนี่ไง ตกใจหมดนึกว่าหินหายว่าแล้วผมก็ได้ craft ของเพื่อที่จะฆ่าเวลาเพราะในตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถ craft speed costume ที่มันต้องใช้เหล็กหลายชิ้นได้ล่ะครับเพราะในตอนนี้เหล็กของเรามันก็มีไม่เพียงพอรอเวลาหลอมกันต่อไปและในระหว่างนั้นผมก็ได้มาฟาร์มของอีกเยอะแยะมากมายทั้งไม้ทั้งหินเพราะว่าในอนาคตเราก็ต้องใช้พวกนี้แบบเยอะแยะแน่นอนและแล้วเมื่อเราดูไปดูมาปรากฏว่าในตอนนี้อีกอย่างที่เราขาดนั่นก็คือพวกหนังสัตว์ล่ะครับผมก็เลยพาเจ้าแย้บินไปฟาร์มกับพวกนกเป็ดน้ำแถวๆนั้นกันหน่อย เราจะตามล่านกอ่านกเป็ดน้ำพวกนี้ เออเพื่อที่เราจะเอาหนังมันมานะครับอู้แถวนี้มีเยอะนี่ตัวใหญ่เราไม่กล้าสู้นะครับเรามาสู้นกเป็ดน้ำก่อนเก็บได้แบบชิวๆเฮ้ยตัวใหญ่เราก็สู้ได้เว้ยได้อยู่นะ ตัวเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยมันพ่นมันพ่นสายฟ้า <laughs> ไอ้มะเขือผิดซอยไม่ได้นะตัวนั้นน่ะพ่นทีนี่เราปัตตภีสะเทือนแน่นอนหลังจากนั้นผมก็ได้หนีเจ้าตัวนั้นกันอยู่สักพักใหญ่ๆนะครับจนเรานั้นหนีมันได้รอดนี่ถ้าสู้นี่บอกเลยแหละครับว่าตายห่าแน่นอนไม่เหลือซากจากนั้นผมก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วครับแล้วผมก็ได้ craft เตาหลอมอันใหม่ซึ่งมันก็เป็นเตาหลอมของ mod เอ เอ แล้วเราก็ได้ craft มันมาถึงสองอันกันเลยซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะหลอมได้ดีกว่าเดิมแน่นอนเลยละครับแต่ผมก็ลืมไปเลยว่าไอ้ mod อันนี้พอเราหลอมเหล็กเนี่ยมันก็จะใช้ไม้แบบเยอะมากอ่าเตาหลอมของเรามีทั้งหมดสี่เตานะฮะแต่เตานี้ไม่แน่ใจว่าจะเร็วแค่ไหน แต่แม่งกินไม้เร็วมาก โอเคกว่าจะได้ metal อันหนึ่งหมดไม้เร็วมากนะครับ บันเทิงและไปฟาร์มไม้แป๊บมันก็ทำให้เราเนี่ยต้องวิ่งออกมาฟาร์มไม้กันและก็ฟาร์มกันอยู่สักพักใหญ่ๆกันเลยและหลังจากนั้นเมื่อเราฟาร์มของกันเสร็จแล้วในที่สุดตอนนี้ผมก็สามารถ craft speed costume ได้แล้วล่ะครับและผมก็จัดการใส่มันให้กับนกของเราและก็ได้ออกสำรวจทันทีเลยในที่สุด speed costume ของเราก็ เสร็จสิ้นนะ ได้เวลาซิ่งเพื่อที่จะไปหาคริสตัลได้แล้วนะครับตอนนี้ได้เวลาฮีโร่ ลุย เราก็ได้บินออกมาจากบ้านหลังน้อยของเราเพื่อที่จะไปหาพวกคริสตัลเพราะในตอนนี้ของทุกอย่างนั้นก็พร้อมแล้วขาดเพียงแค่คริสตัลอย่างเดียวที่เราจะเอามาใช้ในการทำกล้องส่องสัตว์ของเราแหละครับคือตอนนี้ผมติดกล้องส่องสัตว์ไปแล้วเนอะถ้าไม่มีนี่รู้สึกว่าสู้กับอะไรก็ลำบากอะไรอย่างนี้แหละฮะจากนั้นพี่แกก็ได้บินไปบินมาแต่เราก็ไม่เจอคริสตัลเลยเจอแต่เหล็กฉะนั้นเก็บเหล็กกันก่อนเลยละฮะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เจอคริสตัลนะครับแต่เราเจอเหล็กเก็บไปให้หมดก่อน ซึ่งหลังจากนั้นผมก็พยายามหาคริสตัลกันต่อไปเหมือนเดิมแต่เราก็ไม่เจอนะครับส่วนมากเจอแต่เหล็กแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าที่บ้านของเราตอนนี้เหล็กนั้นเริ่มขาดแคลนกันแล้วพี่แกก็เลยจัดการเก็บเหล็กกันมาทั้งหมดและผมก็ได้เก็บแบบนั้นอยู่หลายนาทีกันเลยจากนั้นผมเนี่ยก็ได้มาแถวแถวภูเขาไฟซึ่งที่นี่ก็รู้สึกดำๆมืดๆนะฮะซึ่งผมก็พยายามหาพวกคริสตัลเหมือนเดิมแต่แล้วเราก็ได้เจอเข้ากับ obsidian ที่มันอยู่แถวๆนี้ผมก็เลยจัดการเก็บ obsidian กันก่อนเลยละฮะมาเจอแหล่ง obsidian แล้วนะครับตอนนี้ เยอะเลยแถวนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องใช้แน่นอนในการสร้างพวกโพลิเมอร์อะไรต่างๆนะครับเราขอเก็บไม้หมดเลยก็แล้วกันนะครับนี่ดูดิเยอะเลย คือเอาจริงๆผมก็รู้แหล่งในการหาคริสตัลนั่นแหละฮะแต่ผมเนี่ยก็อยากจะหาที่อื่นบ้างเพราะปกติเล่นแบบนี้ผมก็จะไปหาที่นั่นที่เดียวแต่ไม่ว่าจะหายังไงผมก็หาไม่เจอพี่แกก็เลยบินไปแถวๆจุดเกิดแรกซึ่งมันก็เป็นจุดเกิดพื้นฐานของแบบนี้เลยและที่ด้านบนภูเขานั้นมันก็น่าจะมีคริสตัลอยู่นะครับและเมื่อไปถึงแล้วผมก็ได้บินหาแถวๆนั้นสักพักหนึ่งจนเราก็ได้เจอเข้ากับคริสตัลกันแล้ว กว่าจะเจอ เจอสักทีนะครับคริสตัลของเรานี่ฮะเยอะเลยเก็บไม่หมดเราจะทำกล้องส่องสัตว์กันแถวนี้มีเยอะนะครับแถวอื่นไม่เจอว่ะ ต้องมาหาแต่แถวนี้นะครับถึงจะเจอเป็นที่ประจำในการเก็บเลยก็ว่าได้นะครับ มีเท่าไหร่เก็บไม่สิ้นและเดี๋ยวผมหานกผมไม่เจอแน่นอนโอเคอยู่นี่นะครับน่าจะพอแล้วนะครับเก้าร้อยกว่าชิ้นสวยกลับบ้านเลย
และเมื่อผมได้สิ่งที่ต้องการแล้วผมก็รีบจำเอากลับไปที่บ้านของเราซึ่งเอาจริงๆมันก็อยู่คนละฟากกันเลยอยู่คนละมุมแบบกันเลยล่ะครับและกว่าที่จะถึงมันก็ปากันถึงเช้ากันเลยและเมื่อมาถึงแล้วผมก็ได้ต่อเติมบ้านนิดนึงและในที่สุดผมก็ได้กล้องส่องสัตว์มากันแล้วกว่าจะได้นี่ป่าวันที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
เรียบร้อยครับ ภารกิจเสร็จสิ้นนั่นก็คือเราก็สามารถคราฟกล้องส่องสัตว์ได้แล้วนะครับนี่ไอตัวนั้นมันใช้อะไรในการจับนะครับเป็น passive เหรอเออใช้ coconut ก็ได้นี่ใน coconut coconut ในตัวเรามีใช่ปะอ่ะ ลองดูดิว่าเราจะจับมันได้หรือเปล่ามาอีสลเพม เอ้าจับไงอะตัวนี้
และเมื่อเราได้กล้องส่องสัตว์มาแล้วผมก็สามารถดูค่าพลังต่างๆของสัตว์ทั้งค่าสลบและก็เลือดทำให้เราสามารถจับมันได้ง่ายขึ้นและหลังจากนั้นผมเนี่ยก็ได้ดูว่าหน้าไม้อาบยาพิษในหมดนี้มันนั้นต้องคาบอะไรยังไงและดูเหมือนว่ามันก็คาบง่ายนะครับใช้เพียงแค่เบอร์รี่สีดำและก็หน้าไม้เท่านั้นเราก็สามารถทำดอกธนูอาบยาพิษและก็ใช้หน้าไม้ในการยิงได้แล้วนะ
เราได้หน้าไม้มาแล้วนะครับแล้วก็ อ่าเป็นลูกดอกของ mod นะฮะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้ สามพันเก้าร้อย เลยเหรองั้นเดี๋ยวขอเก็บ narcotic แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อที่จะสะสมทำหน้าไม้เพิ่มนะเก้าดอกไม่น่าจะพอไม่ใช่เก้าเดียวมันเหลือเจ็ดดอกแล้วนี่
แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับด้วยความที่ส่วนผสมในการทำของมันนั้นน้อยเพียงแค่เบอร์รี่สีดำแล้วก็หน้าไม้ผมก็เลยรีบเก็บเบอร์รี่แถวๆนั้นแล้วก็ได้มาคาบลูกดอกอาบยาพิษเพิ่มกันเลย
ไหวหรือเปล่าไม่รู้ยิงไว้ก่อนโดนเป้าเอ้า ดอกเดียวเลยเหรอดอกเดียวเลย สุดยอดครับผมสีขาวอยู่ไหนโอเคใส่เข้าไปแดกซะ โอเคมันหิวอยู่พอดีมาเป็นทีมงานฉันเลยตัวนี้มันสามารถฟาร์มของได้ดีนะ
ซึ่งไอ้เจ้าม่วงตัวที่เราจับได้นี้ผมก็ขอเรียกมันว่าเจ้าหางตุ้มหางตุ้มจิ๋วนะซึ่งเจ้าตัวนี้มันก็สามารถฟาร์มของได้ดีเลยแต่ในตอนนี้เราก็ยังไม่มีที่ขี่มันนะครับผมก็เลยต้องวิ่งกลับมาที่บ้านและบังเอิญพอดีว่าเราก็สามารถคราฟมันขี่ให้กับมันได้แบบง่ายได้เลยนี้
เรียบร้อย มันกลายมาเป็นทีมงานของเราแล้วนะครับไอ้หางตุ้มไอ้ตัวนี้มันฟาร์มของได้โคตรเยอะเลยน่า cementing part ก็ฟาร์มได้นะครับกลิ้งช้ามากไหนมีเหล็กมีอะไรหรือเปล่าโอ้ metal ก็ฟาร์มได้ฟาร์มได้จากหินเลย สุดยอดไม้ไม้ฟาร์มได้ปะวะไม้ก็ฟาร์มได้อยู่นะครับโอ้โหดูดิของเยอะมากฟาร์มเวลแป๊บ
ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถฟาร์มได้หลากหลายเลยนะครับทั้งไม้ทั้งเหล็กทั้งหินรวมถึง cementing part ที่เราไม่ต้องไป craft เองกันเลยลดเวลาได้เยอะเลยนะครับแถมมันก็สามารถฟาร์มพอลิเมอร์ได้ด้วยมึงจากนั้นพี่แกก็ได้ฟาร์มอยู่แบบนี้และผมก็ได้วิ่งไปวิ่งมาแถวๆบ้านเพื่อที่จะอัปเกรดของในบ้านของเรานั่นเองและหลังจากนั้นผมก็คิดว่าต่อไปเราก็น่าจะได้เวลาที่จะต้องจับสัตว์อะไรต่างๆกันแล้วและมันก็มีอยู่หนึ่งตัวที่จะทำให้เราสามารถจับสัตว์ได้ง่ายขึ้นนั่นก็คือเจ้ากิฟฟินนั่นเองผมก็เลยคิดว่ามันได้เวลาแล้วที่เราต้องออกไปหาเจ้ากิฟฟินกัน
นกกูไปไหนแล้ววะเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราไปหาพวกกิฟฟงกิฟฟินกันดีกว่านะเพราะตอนนี้เราอ่าอยากออกล่ากันแล้วนี่กิฟฟินนี้ถ้าจะไม่ผิดมันอยู่บนยอดเขาอะนะดูแผนที่แป๊บหากิฟฟินกิฟฟินยอดเขาก็มีแถวนี้ก็ยังนะ ถ้าจะไม่ผิดอะนะไหนดูหน่อยดิ อะไรแวบๆวะน่ากลัว
ซึ่งเท่าที่จำได้มันก็จะมีลานกว้างบนเขานะครับและที่ท้ายสุดของลานกว้างนั้นมันก็จะมีเจ้ากริฟฟินอยู่และเมื่อผมไปถึงที่นั่นมันก็มีเจ้ากริฟฟินจริงๆด้วยเราก็เลยจัดการยิงหน้าไม้ใส่มันเข้าให้เลยซึ่งผมก็เห็นกริฟฟินเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละครับอยากได้สักสามสี่ตัวเนาะสำรองเอาไว้
เรามาเจอกิฟฟินพอดีเป๊ะแต่ปัญหาก็คือมันไม่ตื่น ยา taming ก็ยังไม่มีหนุกแล้ว งั้นรอต่อไปนะครับแถวๆนี้มี ตัวไหนที่เราจับได้อีกบ้างวะเนี่ย
และในเมื่อตรงนั้นมีแค่กิฟฟินเพียงแค่ตัวเดียวผมก็เลยบินสำรวจต่อไปเพื่อที่จะหากิฟฟินอีกหลายตัวนะฮะและเมื่อบินไปบินมาเราก็ได้บินมาถึงแถวแถวกลาง map ซึ่งแถวนี้มันก็น่าจะมีกิฟฟินอยู่และที่บนภูเขาผมก็ได้ลองบินหาดูเลยครับแต่เหลือจะเชื่อว่าเราไม่เจอกิฟฟินเลยแม้แต่ตัวเดียวมันหายไปไหนหมดละนี่
ไม่แน่ใจนะว่าตัวก่อนหน้านี้เป็นกิฟฟินธรรมดาหรือว่ากิฟฟินของ mod นะเราจับด้วยเนื้อธรรมดามันไม่ค่อยกินยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่แถวนี้มีกิฟฟินเปล่าปกติมันจะมีอยู่แถวนี้นะครับถ้าไม่มีก็ไม่มีอะนะไม่มีจริงด้วยอันนี้ก็เป็นทีเร็กธรรมดากิฟฟินไม่มี ฮัลโหลกิฟฟิน
ผมก็พยายามบินหากิฟฟินแถวๆนั้นกันต่อไปและในระหว่างนั้นเราก็ได้สำรวจด้วยนะครับว่ามีสัตว์ตัวไหนน่าจับอะไรยังไงบ้างและแล้วในตอนนั้นเองเราก็ได้เจอเข้ากับเจ้าแย้บินที่มันอยู่ใน tier สายฟ้าแหละครับซึ่ง tier สายฟ้ามันก็สามารถทำค่าสลบได้ด้วยและมันก็มีน้องๆบางคนบอกนะครับว่า tier สายฟ้ากับ tier เขียวสายฟ้าดูเหมือนว่าจะทำค่าสลบได้ดีกว่าซะอีก
โอเคเรามาเจอตัวที่เราอยากได้แล้ว นั่นก็คือไอ้ตัวสายฟ้าตัวนี้นะครับมันทำค่าสลบได้ซึ่งเราก็ต้องยิงมันให้สลบก่อนอันดับแรกแต่มันบินอยู่แบบนั้นกูจะยิงโดนหรือเปล่าวะเนี่ยไปไหนแล้ววะโอ้อยู่ไกลเชียไม่โดน มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว โอ้โห เฮ้ยตัวอะไรมาตัวอะไรมาแมงส้นตีนแล้ววะเนี่ย
แต่ในตอนที่เรากำลังยิงเจ้านกตัวนั้นไอ้พวกแมลงต่างๆมันก็มากันเต็มเลยนะครับโดยผมนั้นไม่รู้เลยว่าเจ้าตัวนั้นเราก็ได้ยิงมันจนสลบไปแล้วยิงโดนตอนไหนก็ไม่รู้
เอ้า เฮ้ยโดนเฉย โดนใจเลย แก้วแก้วแก้วแบบนี้แก้วเร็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 วโดนเฉย เราก็แม่นพอตัวนี่หว่า
ซึ่งไอ้เจ้านกตัวนี้ถ้าเรียงลำดับในการจับมันการใช้เนื้อปลามันก็จะจับได้ดีกว่านะครับแต่ในตอนนี้เนื้อปลาในตัวมันก็ไม่มีเลยมีเพียงแค่เนื้อธรรมดาเท่านั้นแหละครับผมก็เลยจัดการบินไปทะเลแถวๆนั้นเพื่อที่จะล่าเนื้อปลากันหน่อยแต่เอาจริงๆเนื้อธรรมดามันก็กินได้แหละแต่กูอยากได้เนื้อปลาไง
พวกสัตว์พวกนั้นมันชอบกินเนื้อปลาเหรอฮะเราลองมาฆ่าปลาแถวๆนี้ดูนะครับ อ่ะชอบกินเนื้อปลาเหรอไม่กาโลดอนเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยเก้าพันหก ไม่ไหวนะ Eternal ไม่ไหวไม่ไหวถ้าหลักพันต้นๆนี่พอว่าไหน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 แดงฉามาเชียว
จากนั้นผมก็ได้บินกลับมาหาเจ้าสายฟ้าตัวนั้นแต่เมื่อมาถึงเราก็ไม่ได้ทันยัดเนื้ออะไรให้กับมันหรอกมันก็ได้ตื่นขึ้นมาซะก่อนเลยและผมก็จัดการเปลี่ยนนกของเรากันเลยโดยเราก็จะให้เจ้าตัวสายฟ้าเป็นตัวขี่หลักของเราแต่แหละครับเอ๊ะแล้วเราก็ลืมไปเลยว่าเจ้าตัวนี้น้ำหนักมันก็เกินอยู่
เราขอเราขอย้ายเลยนะครับเรามาขี่ตัวนี้แทน มาลูกกูได้ลูกรักใหม่แล้ว <laughs> เพิ่ม speed ให้กับมันไป เพิ่มเลือดด้วย โอเคได้เวลา เจรานิโมชิบหายน้ำหนักเกินน้ำหนักเกินลูกพ่อ ไปให้ถึงต้นไม้ลูกเร็ว ถึงต้นไม้โอ้โห โอ้โหน้อยนิด เดินก็เดินไม่รอดไป เออเกเวลเพิ่มเพิ่มน้ำหนักก่อนเลยไอ้มะเขือ
และหลังจากนั้นเราก็ได้อัพเลือดอัพอะไรให้กับมันแล้วก็ได้ออกล่ากันทันทีซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้มันก็ดีอยู่นะครับนั่นก็คือมันก็สามารถทำค่าสลบได้ดีเหมือนกันแถมผมก็ไม่ได้อัพ damage อะไรเลยเอาเป็นว่าเน้นๆค่าสลบอะไรงี้
ความเทพของเจ้าสายฟ้าตัวนี้นะครับนั่นก็คือมันสามารถทำค่าสลบได้นะบอกเลยว่าโคตรแรงเดี๋ยวเราลองหาสัตว์ น่าจับกันดูหน่อยตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยมันตายเลยนะเนี่ยถ้าเราตบทีเดียวต้องเอาแบบ Eternal นะมันถึงจะร้อยกว่าไอตัวนั้นตัวธรรมดา
จากนั้นผมก็ได้บินบินเพื่อที่จะหาสัตว์กันแล้วเราก็ได้มาเจอเข้ากับเทียพรามแต่ดูเหมือนว่าไอ้ตัวพรามนั้นเจ้าสายฟ้าของเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยแหละครับไม่ขึ้นแม้แต่นิดเดียวจากนั้นผมก็ได้บินเพื่อที่จะสำรวจกันและผมก็ไม่ลืมที่จะหากิฟฟินกันต่อไปละครับแต่แล้วในตอนนั้นเองเราก็ได้มาถึงเวิงว้างกลางหุบเขาแห่งหนึ่งซึ่งแถวนี้มันก็คือรังของเจ้าสไปโนนั่นเอง
แถวแถวนี้มันก็คือดงของสไปโนนะครับแต่สไปโนพวกนี้มันสไปโนกากทีสองทีก็ตายแล้วโน่อันนู้นเขาเรียกไม่กากตัวไฟนี่เราน่าจะตบได้นะอ่าทีหนึ่งขึ้นไหมสลบเรียบร้อยแต่เรายังไม่มีเบคอนนะดิเบคอนนี่มันหายังไงวะ
ซึ่งทีแรกผมก็คิดว่าแถวๆนี้มันก็น่าจะมีแค่ตัวกากเท่านั้นแหละครับแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เลยเพราะว่าแถวนั้นมันก็มีอยู่ตัวหนึ่งที่เลือดนี่ทั้งสองแสนกว่าๆแถมค่าสลบนี่ก็ขึ้นช้ามากเราก็เลยลองตบมันดูเลยครับเผื่อในอนาคตเราจะได้กลับมาที่นี่เพื่อที่จะจับมัน
โอ้โอ้โห โอ้โดนเข้าไป ไหนเรายิงให้มันสลบก่อนดีกว่า อ่า ตอดไปเรื่อยๆนะครับตอดไปเรื่อยๆไม่เบาไอ้ไอ้ไอ้ จะสลบแล้วต้องสลบอ่ะ เรียบร้อยเออ เอาไอ้ตัวนู้นตื่นแล้วเหรอหรือว่าคนละตัววะมันตื่นเร็วขนาดนั้นเชีย
และในเมื่อเราไม่มีที่จับพวกสไปโนพวกนั้นผมก็ได้บินกลับมาแถวแถวลานกว้างบนหุบเขาที่เดิมและในตอนนี้เจ้ากริฟฟินของเราก็ตื่นขึ้นมาแล้วล่ะครับแต่ในตอนนั้นเองมันก็มีกริฟฟินอีกตัวที่อยู่แถวแถวนั้นผมก็เลยลองไปจับมันดูเหมือนกันมีกี่ตัวจับมาให้หมด
กลับมาก็เจอกริฟฟินอีกตัวหนึ่งสวยส่วนในตัวนี้เหรอไม่เอาอะฆ่าทิ้งแม่งลอยไปโน
จากนั้นผมก็ได้กลับมาหาเจ้ากริฟฟินตัวนั้นแต่ผมเนี่ยก็ไม่ได้พา speed costume มาเลยทำให้เจ้าตัวนี้นั้นบินช้ามากแล้วผมก็ใช้เวลาหนึ่งคืนกับครึ่งวันเลยนะครับกว่าที่เราจะถึงบ้านของเราแม่งช้าโคตรๆเลยนี่